อุ้ยออฟฟิศ
โอ้
ยิ่งใหญ่
เป็นห้องห้องทำงานส่วนตัว
อันนี้ที่คุณบอกเก็บเสียงด้วย
ครับผมเก็บเสียง
ไหนลองดิ
ฮัลโหล
อ๋อสุดยอดสุดยอด
เย้ ทุกอย่างอยู่ในนี้
มึงไม่น่าเป็นนักพากย์นะกูบอกเลยมึงน่าไปเป็นอยู่วง hardcore แล้วเป็นวักเกอร์มึงเห็นวงพาราดอกไหม บ้าวะ
ที่หยอกเต้นๆนะ
เออดูแบบพลังมันแบบโอ้โห
ตอนนี้ผมอยู่ในออฟฟิศของขอบสนามแล้ว
ครับ
ผมก็รู้แล้วว่าขอบสนามมันเกี่ยวกับการพากย์บอลดูบอลต่างๆแสดงว่าพี่ชอบบอล
ครับผม คือเราชอบฟุตบอลเป็นหลัก
ครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ที่เรา
ชอบ ตั้งแต่แปดขวบพี่
คุณดู
จำความได้ก็แปดเก้าขวบ
แมตช์แรกคือจำได้ไหมแมตช์แรกที่แบบโอ้โห
จำได้เลยปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหลับอยู่
อ่าฮะ
นอนอยู่ในห้อง
ตอนได้ทริปเปิลแชมป์ป่ะ
อ่าเดี๋ยว
ที่ไม่ใช่ปีที่แล้ว
ใช่ไหม
อ่า
แต่เหตุการณ์มันคือเราหลับเราไม่รู้เรื่อง
ครับผมอ่า
แล้วได้ยินเสียงพ่ออยู่ดีนะ
ครับ
เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นงูเข้าบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนงูเข้าบ้านหรือเปล่า
ตอนนั้น จริงๆ
พ่อพี่เป็นยังไงวะเนี่ย
ไอ้เฮียเฮ้
อ่า
ไอ้เฮียเฮ้
อ่า
ไอ้เหี้ยเฮ้
แล้วตอนนั้นผมไอ้เฮียเฮ้
อ่าเฮ้เฮ้
และนี่คือคำที่พาคุณเข้าวงการคือไอ้เหี้ยเฮ้
ครับ
ไอ้เฮียเฮ้
ไอ้เหี้ยเฮ้
อ่า
เราหลับอยู่เป็นเด็กลืมตามาตีตีสี่
อ่า
พ่ออะไรวะไอ้เหี้ย
เอออะไรวะ
อ่าอ่า
เฮ้อะไรพ่อ
แง้มไปดู
ครับ
เฮ้ยพ่อกูบ้า
บ้าคือบ้าแบบไหน
บ้าบ้าอะไรที่ไม่รู้ที่อยู่ในจอเป็นชุดสีแดงเป็นผู้ชายวันนั้นคือพ่อเราตะโกนคือเชอร์ลิงแฮมตีที่สองหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวนะชุดสีแดง
อ๋อ
ไม่ใช่เชอร์ลิงแฮมดิ
ไอ โซชาหรือใครอะ
โซนั่นแหละ
พี่พี่เดี๋ยวก่อน
หนึ่งหนึ่งก่อนน่ะ
แล้วทำไมพี่ถึงรู้ว่ามันเป็นบอลน่ะชุดสีแดงในจอสิ่งแรกที่ผมคิดคือผมคิดว่าฟาร์มจระเข้สามพรานนะ
เออ
ตีไก่ทองอะยืนแทงจระเข้อยู่อย่างงี้แอะแล้ว
มึงเป็นเด็กยังไงวะ
เอา
พ่อเปิดฟาร์มจระเข้ให้ดูตอนเด็ก
ก็ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าผมยังไม่รู้จักบอลไงผมรู้จักแต่ผมรู้จักฟาร์มจระเข้สามพรานรู้จักแล้ว
อ๋อฟาร์มจระเข้แต่รู้จักฟาร์มจระเข้แล้ว
จะรู้จักแล้ว
บ้านอยู่สมุทรปราการโอ
ใช่ใช่ไปดูบ่อยตอน้นั้น
เป็นคนสมุทรปราการทุย
คือเด็กไม่คิดเนี่ยไอ้พ่อมาดูฟาร์มจระเข้ตีละ
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเค
แล้วก็เลยไปนั่งดูต่อแล้วดูอีกแป๊บนึงอ่ะ
อ่ะ
บอลมันยิงสองหนึ่งติดติดกันเลยพ่อก็เฮอีกคราวนี้
ครับ ครับ
เออ
เราได้เห็นแล้วว่า
อ่ะ
เฮ้ยมันก็แค่ยิงเข้าประตูทำไมพ่อเราบ้า
เออ แต่
อ๋
จัง
เราคือตอนนั้นตีสองเราก็ไม่หลับละ
อ
ไม่หลับก็รอดู
เราก็ไปนั่งดูกับพ่อเลย
ก็เลยรู้ว่าอ๋อที่พ่อเฮเพราะพ่อแทง
ไม่ได้ชื่อเบลอะชื่อชูโบ
คือ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฟุตบอลมันมีเสน่ห์ทำให้ถึงขนาดพ่อเราบ้าได้เราก็เลย
อ่
อ่า
มาศึกษาเราก็เลยมาดูแล้วก็ชอบแมนยู
า
หลังจาก
อ๋อ
ในตอนนั้น
นั้นหลังจากนั้นเลยคือจริงๆแล้วคือพ่อเป็นแฟนผีมาก่อน
แฟนหง แต่วันนั้นเขาเป็นแฟนผีเฉพาะกิจเฉย
อ๋อแฟนผีเฉพาะกิจ
อ๋อ แล้วเราก็เลยเข้าใจผิดว่าเขาเป็นแฟนผีก็เลยชอบมายาว
ๆใช่แต่เราไม่
อ๋อ
เลย
ได้เพาะกิจเราเราเชียร์จริงๆ
อันนี้ตอนหงในแชมป์นี่แกไม่แบบโอ้โหไม่แบบไอ้เหี้ยให้เลยเหรอ
อ๋อ
พ่อนี่ขับคือโชคร้ายนะ
ครับ
พ่อผมโชคร้ายหนึ่งในซอยไม่มีใครเด็กหงเลยก็เลยขับแห่คนเดียว
อ่า
ขับแห่ พ่อขับแห่
ฮอนด้าสกูบี้ไอขับแห่คนเดียว
แล้วก็ว่าไงเออ
ผมก็ไม่กล้าทำข่าวกลัวคนจะมาล้อพ่อตัวเอง
อ่า
เออ
ปล่อยเบอร์ไปเลยกูเป็นเจ้าของสื่อด้วยซ้ำนะแล้วกูไม่ทำข่าวพ่อตัวเองแค่
นี่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ แฟนขอบสนามไม่รู้เลยว่าพ่อคุณเป็นเด็กหง
แห่อยู่ในซอยกูไม่กล้าทำข่าวกลัวคนไปล้อพ่อตัวเอง
จะเป็นชีวิต
อันนี้เรื่องจริง
โคตรเศร้าโคตรเศร้า
ทำด้วยการซื้อเสื้อจากอังกฤษให้พ่อเงียบๆ
ผมขอแนะนำพี่ไปเชิญต้าด็อกเลสมาอยู่กับพ่อพี่ทรงเดียวกันเลยคนสองคนเนี่ย
ผมว่าคอนเทนต์นี่โคตรดี
อ่า
ดีอ่ะ
เป็นผมผมจะทำคอนเทนต์พ่อผมนี่แหละ
พ่อแห่
เออผมว่าคนดูเป็นล้านเชื่อผมอะ
พาพ่อไปฉลอง
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วมาขำมันอ่ะ
อ้าวเลย
แล้วทำไมคุณคุณโอ้โห คุณไม่เคยคิดจะไปศึกษาหงเอาจริงๆคุณแบบทำไมทำไมถ้าเกิดว่าพ่อชอบหงแดงอ่านอย่างน้อยเขาชอบอังกฤษคุณก็ต้องไปชอบลิเวอร์พูล
เออ อืม
วันนั้นเราหมั่นไส้โอ้ยพูดไปเดี๋ยวโดน
ไม่ไม่ไม่
ไม่ทันแล้ว
วันเด็กเราหมั่นไส้เจอหลาด
เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อ
อันนี้จริงๆอะก็คือ
ครับผม
เออเออ
มันตอนเด็ก
เออเออเออ
อ่า
เจอหลาดมันหล่อ
อ๋อ
เบคแฮมกูก็หล่อเหมือนกันตอนนั้นคิดแบบนี้เราเชียร์เด็กเราไม่ได้
อ่า
เออ
เชียร์ความ
ครับ
เออ
เก่งกาจอ่ะ
อ่า
ไอ้เบคแฮมกูเท่ตอนนั้นกูมีรอยคีน
เออ
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
มันกลายเป็นว่าเราก็เลยไม่ชอบลิเวอร์พูล
อ๋
แล้วมันจะสนุกกับตอนที่เชียร์กับพ่อด้วยไง
อ
อ๋
อ๋อ
มันสนุกคือถ้าสมมติเชียร์กับพ่อมันจะไปทางเดียวกันหมด
อ เออ
ไอ้ยิงเข้าพ่อเฮ้
อ๋อ มันมันก็จะไม่ได้
เออ
มันจะมาจะอ่ามัน
มีมีอ๋อมีจังหวะ conversation ไม่ได้คุยกัน
ฟุตบอลมันจะสนุกตอนขัดกันนี่แหละ
อ๋อไม่แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดพ่อพี่เชียร์หงแดงพี่ก็น่าเชียร์หงทองผมว่า
อ๋อ กูกูว่า ได้กูโอ้วันนี้วันนี้
ไอ้รายการเราผมขอเป็นเป็นพิธีกรที่สามได้ป่ะ
วันนี้วันนี้พลังดีมากเลยใช้ได้ใช้ได้
วันนี้มาวันนี้มาวันนี้มา
ผมผมรู้สึกถึงการโฟล์เขาเข้ากับสามเราอ่ะ
ใช้ได้ เออใช้ได้ว่ะ
ครับผม
เออ
ผมต้องเป็นพิธีกรที่สามเลยนะ
วันนี้ดีว่ะ ดีดี
ณวันนั้น
ครับ
ยุค เก้าสิบ ยุคของเราอ่ะยุคเด็กอย่างผมเด็ก
อ่า
มันแมนยู
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามันแมนยู
คือ triple แชมป์เนี่ยมันสุดยอดคุณ
อ๋อ
ก็เหมือนวันนี้
อ่ะ
เด็กที่โตวันนี้ลิเวอร์พูลแน่นอน
ต่างตอนแรกเริ่มจากเชียร์แล้วภาคบอลน่ะ
เชียร์ ผมอะชอบพูด
ครับ
พูดพูดเราไม่รู้นั่นคือภาค
อ่า
ครับผม
เพื่อนเล่นเกมกันสมัยก่อนวินนิ่ง
อ่ะ
อ่า
เกมบอลน่ะ
ครับ
อ่า
ไอ้นี่ไม่เล่น
เฮ้ย
ทุกคนจะชอบแย่งจอยหนึ่งจอยสองแต่เราชอบยืนแล้วให้เพื่อนเล่นเดี๋ยวกูกูจะพูดมึงตอนเราแค่พูด
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
แล้วเพื่อนฮาไหม
เพื่อนจะบอกว่าเอ้ยมึงพากมัน
อ่า
เอามันเอานี่เรียกพากเหรอพากอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าเราพากอ่ะเราไม่ได้เริ่มจากการพากบอล
ครับ
ผมไม่ได้เป็นนักพากบอลผมเป็นแค่นักพากคอนเทนต์
อ่า